อ่ะ
สวัสดีเจ้า
จ้าวันนี้จะมาทำอะไรดีคะ
ทำไข่เจียว
ไข่เจียวเหรอคะวันนี้ไข่เจียวมีอะไรบ้างคะ มีไข่
นี่ค่ะ
ไข่สองฟอง
ออก
อ่าแล้วก็อะไร
แอน
ซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงวิเศษเออต่อไปจะทำอะไร
ต่อไข่
อ่าตอกไข่ อ่าตอกอีก เปลือกมันหนาก็ต้องตอกให้มันแรงแบบนี้อ่าโอเค ไป
แต่มันมีเปลือกอยู่
ไม่เป็นไรไป ทิ้งขยะเออตรงนั้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้มาต่อไปตรงนี้ อีกฟองหนึ่ง
เนี่ย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวตักให้มันไม่ใช่ไข่เออมันไม่ใช่เปลือกตักไป โอเค อ่าไปเดี๋ยวอีกหน่อยหนูทำเองได้ อ่าต่อไปใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ใส่เยอะมันเป็นไง
เค็ม
เออ ดูสิ ใส่ยังไง ใส่เข้าไป อีกโอ้โหมันจะไปรู้รู้อะไร อย่างนี้ อ่าพอประมาณนี้นะคะเด็กๆต่อไปผงนัว
ผงนัวใส่
ใส่ได้นิดหน่อยนะคะ ไปต่อไปทำอะไร
ควรเนี่ย
อ่า
ตีให้เข้ากัน
อ่าตีไข่นะตีไข่ ตีไข่เอาตีไข่หันหน้าไปดูเพื่อนๆด้วย นี่ตีไข่จ้า ตีไข่ต้องเต้นด้วยไหม
ไม่
ตีให้มันเข้ากันไอ้ที่หนูใส่ซีอิ๊วกับ ผงเข้าไปเมื่อกี้ ถูกไหม อืม ต่อไปต่อไปก็จะจุดเตาให้
ให้ทำไข่เจียวได้เลยอ่ะทำไข่เจียวขายอยู่นอกบ้าน เออ นี่ใครคะ ฉัน เป็นลูกของป๊าป๊าก็ต้องทำอาหารเป็นมั่ง
อืม ใช่ไหม เชฟเหรอเป็นเชฟเหรอ
เป็นเชฟค่ะ
เชฟอะไร เชฟอะไร
เชฟฟ้า
เชฟบะ
<laughs> กระทะแตก เอ้ยกระทะเหล็ก
อ้าว ได้หรือยังไข่เจียวได้หรือยัง
ได้แล้ว
เวลาเราทำกับข้าวเรากลัวน้ำมันกระเด็นไหม
กลัว
รู้ไหมว่าน้ำมันกระเด็นเกิดจากอะไร น้ำมันกระเด็นเกิดจากน้ำมันเนี่ยมันไปโดนกับน้ำ มันก็เลยทำให้น้ำมันกระเด็น อ่าน้ำมันเริ่มร้อนยัง
เริ่มร้อนแล้ว
อ่าน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะทุกคน อ่ะ สินเท ไปเลย โอเค เทลงไปไม่ต้องกลัวเออเทให้หมด หมดยัง หมดไหมโอเค ไป มีฟูไหม
อืมหนูแช่น้ำไว้
เนี่ย เออ
สองนาที ช่วงนี้กินอะไรก็ต้องดูด้วยนะป๊า
ทำไม
เดี๋ยวท้องเสียอีก
อ่ะน้องออมเอาจานมาได้แล้ว จานมา
โอ้ยอันใหญ่เกิน นี่นะคะทุกคน
ร้อยไข่เจียวน้องออม
โคตร โคตรสวยเลยอ่ะ โคตรน่ากินอ่ะ น่ากินมาก
ไปถือโชว์กล้องหน่อยเรียบร้อยไข่เจียวน้องออมสิน นี่นะ โอเค